คุณเคยเจอปัญหาเล่นเกมไม่สนุกเล่นแล้วหงุดหงิด อินเทอร์เน็ตไม่เสถียรผมขอเสนอ Gear Up โปรแกรมมุด วี พี เอ็น เพื่อลด ping และเพิ่มความเสถียรของอินเทอร์เน็ต เวลาเชื่อมต่อเพื่อเล่นเกมในเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศเนี่ยโอ้ยอย่างที่เห็นเลยครับ หลังจากผมใช้โปรแกรมเพื่อเชื่อมต่อไปเล่นยังเซิร์ฟเวอร์เอเชียของ Honkai Star Rail เนี่ย ping ผมลดลงอย่างเห็นได้ชัด เล่นได้เสถียรขึ้น และไม่รู้สึกหงุดหงิดแต่อย่างใดอีกต่อไป ตัวโปรแกรมสามารถรองรับตัวเกมได้หลากหลายมากมายมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Honkai Star Rail Genshin Impact Overwatch Valorant และอื่นๆ อีกมากมายมหาศาล สามารถค้นหาตัวเกมที่คุณต้องการในโปรแกรมได้เลยครับ อีกทั้งตัวโปรแกรมนี้ยังรองรับการใช้งานบนระบบของมือถือหรือว่าแท็บเล็ตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มทั้ง Windows iOS Android และแม้แต่ PlayStation ก็เช่นเดียวกันครับ โดยคุณสามารถเข้าไปโหลดได้โดยลิงก์จะอยู่ที่ description นะครับ ดาวน์โหลดที่ลิงก์นะครับอ้อลืมบอกใช้ฟรี สาม วันนะ วันนี้ผมจะมาแนะนำว่าเฮ้ยเราจะไปเปิดตู้กาชาครึ่งแรก หรือว่าไปกดกาชาตู้ครึ่งหลังดีนะครับ ผมจะบอกให้แบบสรุปสั้นๆ ง่ายๆก่อนละกันนะครับ จะแบ่งออกเป็นสอง choice เนาะ choice ที่ หนึ่ง คือในกรณีคนที่อยากจะรีบเล่น Forgotten Hall นะครับ แล้วก็คุณต้องการตัวฮิวอีกหนึ่งตัว เพราะว่าคุณรู้สึกคุณเล่นลำบากมาก คุณไม่อยากรอ สามร้อย roll การันตีมาเลือกไปหลู แล้วก็คุณไม่ได้คิดว่าคุณจะหลุด rate ได้ไปหลูเร็วๆนี้แน่ๆ การที่คุณจะไปเปิด Luocha มาเนี่ยโอกาสที่คุณจะสามารถเล่นเกมได้ง่ายขึ้น เล่น Forgotten Hall ได้ง่ายขึ้นเนี่ยมันมีให้เห็นแน่ๆแหละครับ เพราะว่าเป็นตัวฮิวที่ล้าง debuff ได้แล้วก็ฮิวดี แต่ว่ามันจะไม่ได้หนามากนะ เพราะว่าตัวละครมันใช้ เอ ที เค ในการฮิวแต่ว่ามันล้าง debuff ได้ แล้วมันก็ฮิวอีกตัวหนึ่งได้ ฉะนั้นมันโอเคแน่ๆแหละครับ ส่วนสำหรับกรณีคนที่มีตัวฮิวอีกตัวอยู่แล้วเนี่ยยังไงผมเชียร์ตู้ทางฝั่งครึ่งแรกก็คือตู้ Silver Wolf มากกว่านะครับไม่ใช่เพราะว่าตัว Silver Wolf มันโหดนักโหดหนาอะไรขนาดนั้นนะครับใช่ตัวมันดีตัวมันสะดวกตัวมันเล่นง่าย มันทำให้จัดทีม comp ได้ง่ายขึ้น แต่จริงๆแล้วมันมีไอ้สี่ดาวโกงอย่าง Astra อยู่ซึ่ง Astra เนี่ยมันโกงมากๆ เมื่อคุณไปจนถึงดาว สี่ ครับพูดง่ายๆคือมันการันตีว่ามัน buff speed ให้เพื่อนๆได้เลยแบบ infinity คือไม่มีdowntime เลยผมใช้คำนี้แล้วกันถ้าคุณทำทำเสร็จจริงๆอะนะซึ่งเดี๋ยวจะไปอธิบายที่ตัวอีโดลอนของตัวละกันนะครับฉะนั้นถ้าคุณเป็น condition ตรงตามข้อไหนก็เลือกแบบนั้น หรือสุดท้ายเป็น Special Choice ให้สำหรับคนที่งบน้อยจริง ๆ การเลือกเปิดตู้กาชาจริง ๆ แล้วควรเลือกเปิดที่ตัวละคร สี่ ดาวมากกว่า ห้า ดาวนะครับ เพราะว่ามันเข้าถึงได้ง่ายกว่า แต่ก็ไม่ได้ง่ายเสมอไปบางทีกดแล้วแม่งก็ไม่ออกเหมือนตู้ล่าสุดที่เป็นตู้นายพลที่อยากได้น้องถิงหวินกัน แต่ไปเปิดได้เป็นสู้ช้างเลยเป็นมีนาบ้างบางคนอยากจะได้น้องถิงหวินแม่งออกแต่สู้ช้างก็สุดท้ายมันก็แล้วแต่ดวงอีกทีแหละครับแต่ว่าโฟกัสที่ สี่ ดาวมันสะดวกสบายกว่าเนาะโดยที่อันนี้เราจะไม่คุยกันถึงเรื่องของ Lightcone นะครับว่าเชียร์ไหนเราจะคุยแค่ว่าตัวละคร สี่ ดาวแต่ละตัวของในแต่ละตู้เนี่ยมันดียังไง แล้วตัดสินใจเปิดยังไงดี แต่ส่วนตัวถ้าถามผมผมจะเลือก สี่ ดาวของตู้ Silver Wolf มากกว่าครับสำหรับกรณีตัว ห้า ดาวผมได้พูดไว้แล้วนะครับที่คลิปสรุป patch ซึ่งจะมีการ์ดอยู่มุมขวาบน คุณสามารถกดที่การ์ดไปได้เลยนะครับที่คลิปนั้นเนี่ยจะมี time stamp บอกอยู่แล้วว่าผมพูดถึงตัวละครนั้นๆ ไว้ที่ช่วงไหนครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดูแค่เฉพาะตัวละคร ห้า ดาว ไม่อยากดู สี่ ดาว ซึ่งจริงๆ อยากให้ดู สี่ ดาวด้วยนะครับไปที่การ์ดมุมขวาบนก่อนได้เลยครับแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาย้อนอันนี้ก็ได้จะได้ไม่หลงทาง ส่วนเรื่องของ Light Cone ที่จะมีเข้ามาในตัวเกม ไม่ว่าจะเป็น Light Cone สี่ ดาวที่แจกฟรีหรือ ห้า ดาว หรือความคิดเห็นของผมในเรื่องของ Light Cone ผมก็ทำคลิปไว้แล้วเช่นเดียวกันนะครับการ์ดอยู่ที่มุมขวาบนเหมือนเดิมเลยครับไอ้ตรงตัว i เนี่ยกดไปได้เลยเดี๋ยวมันจะพาคุณไปที่นั่นเอง คุณก็ไปดูสะให้เรียบร้อย แล้วก็ตัดสินใจเองนะครับเพราะว่าผมแนะนำในมุมมองของผม แต่มันไม่ได้เหมาะกับทุก ไอ ดี หรือว่าไม่ได้เหมาะกับการตัดสินใจของคุณนะ ดูไว้เป็น Guide ไว้เป็นไอเดีย ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ใช้ความคิดของตัวเองได้เลยครับ เพราะมันคือไอเดียของคุณไม่ใช่ไอเดียของผม อย่าเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ พิจารณาจากตัวของคุณเองอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ ตัวแรกน้อง Astra ก่อนเลยนะครับครับน้อง Astra เนี่ยเราต้องเข้าใจแบบนี้ก่อน น้องเป็นตัวที่เรากดมาหลักๆ เพื่อทำการ buff speed ด้วย skill วันนี้ครับ ซึ่งเลเวลสิบก็อย่างที่คุณเห็นเลยนะครับว่ามัน buff speed ได้เท่าไหร่ และมัน buff ได้สอง turn และน้องการันตีสามารถ buff ให้คุณได้ทุกๆสอง turn under condition ครับ เดี๋ยวเราอธิบายก่อนว่าคุณจำเป็นต้องมีอีเดลอนอะไรบ้าง แล้วก็ต้องใส่ Light Cone ตัวไหน เพื่อทำให้คุณสามารถการันตี ulti ได้ทุกๆสอง turn หมายความว่าเพื่อนคุณจะได้ speed แบบการันตี เท่านี้แน่ๆ เพราะว่ามันสอง turn กดได้ใหม่สอง turn กดได้ใหม่นั่นเองนะครับอีเดลอนที่คุณจำเป็นต้องมีคืออีเดลอนสี่ที่ทำให้เวลาคุณมี stack ของพรสวรรค์ของคุณนะครับแล้วคุณจะได้พลังงาน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ต้องมี สอง หรือมากกว่าครับและอีโดลอนหนึ่งที่คุณจะมีการสุ่มสร้าง damage เพิ่มเติม หนึ่ง ครั้งแก่ศัตรู หนึ่ง ตัว ปกติแล้วเนี่ยเวลาคุณจ่าย skill คุณจะได้พลังงานมา สามสิบ ครับ โดยน้องใช้ค่าพลังงานที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อการจ่ายถ้าไม่ตาย หนึ่ง ครั้ง ซึ่งไอตัวอีโดลอนหนึ่งเนี้ยไอหนึ่งฮิตที่เพิ่มมาเนี่ยมันให้พลังงานคุณถึง หก หน่วย แล้วสามารถคูณเรื่องของโบนัสค่ารีพลังงานของคุณได้ครับ ฉะนั้นเวลาคุณจ่าย skill ครั้งหนึ่งคุณได้พลังงานเลย สามสิบหก ครับ แถมเรื่องการรีพลังงานคุณยังได้จากอีโดลอน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็จากสร้อยอีก สิบเก้า จุดเท่าไหร่ไม่รู้เปอร์เซ็นต์ลืมแล้วที่เลเวล ยี่สิบ สีทอง โดยมันจำเป็นที่จะต้องมา combo กับตัว Light Cone ที่เวลาคุณทำการโจมตีโดนศัตรูแล้วให้พลังงาน แปด หน่วย จะเป็นตีปกติหรือ skill หรืออะไรก็ได้นะครับ โดยตรงนี้มันไม่สามารถติดซ้ำใน turn เดียวกันได้นะครับคำว่าใน turn เดียวกันได้ หมายความว่าถ้าเกิดคุณเอา Astra กดตีเพื่อ set up ก่อนที่คุณจะเข้าไปสู้จริง ถ้าคนที่ได้ action เป็นคนแรกคือ Astra ชิบหายเลยครับ เพราะว่าตอนคุณตี คุณจะถือว่าได้พลังงานมาเลยไอ้แปดหน่วยตรงเนี้ยแล้วพอคุณได้ action เป็นคนแรกมันถือว่าเป็น turn เดิมครับฉะนั้นถ้าคุณจะเล่น combo นี้ Astra ต้องไม่ใช่คนแรกที่ได้ action นะครับเพราะไม่งั้นคุณกดตีไปปุ๊บคุณจะชิปหายเลยทันทีครับเพราะว่ามันจะไปติดตัวนี้เลยแล้วพอคุณทำการจ่าย skill เนี่ยมันจะไม่ติดผลของ light cone แล้วครับซึ่งก็จะมี light cone อันนี้อีกหนึ่งอันนะครับที่เป็นหน้าโบรเนียกับแม่ของเขาโคโคเลียที่ไม่น่าตายเลยที่จะให้พลังงานเราเท่ากันแต่จะได้เรื่องของค่าทำลายล้างมาด้วยแต่ว่าอันเนี้ยมันจำเป็นที่จะต้องซ้อนห้ามันแพงแต่ถ้าคุณไม่ค่อยมีงบการที่คุณจะใช้แค่สามดาวตัวนี้แล้วคุณก็เสียสละไปใส่เสื้อเป็นเลือดหรือป้องกันแล้วก็ไปใส่ตัวลูกแก้วเป็นเลือดหรือป้องกันเนี่ยอันนี้โอเคแล้วครับมันสามารถอึดถึกทนพอที่จะยืนรับเท้าศัตรูได้ครับฉะนั้นก็แนะนำว่าไม่มีสี่ดาวก็ใส่สามดาวก็ได้ครับสี่ดาวถ้าจะมีใช้คุณก็ต้องใส่เต็มนะครับส่วนเรื่องอัตราการทำลายล้างที่ได้มาจริงๆได้ใช้นะเพราะว่าน้องกด skill มันเคลียร์ตัว toughness ของศัตรูได้ค่อนข้างดีเลยครับทีนี้แล้วไอ้ stack ที่พูดถึงเมื่อกี้มันคืออะไร stack มันอยู่ที่ตัวพรสวรรค์ครับเวลาเราจ่าย skill ครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะได้ stack มาเลยหนึ่ง stack ครับถ้าโดนศัตรูต่างกันจะได้เพิ่มอีก stack หนึ่งนั่นเองครับเงื่อนไขคือต้องมีสองซึ่งมันมีการริบ stack คืนด้วยครับหมายความว่าในความเป็นจริงแล้วตัวของเราเองต้องใช้อีกส่วนหนึ่งของพรสวรรค์ก็คือถ้าศัตรูแพ้ไฟขอแค่โดนคุณจะได้สอง stack เลยครับซึ่งวิธีการที่ศัตรูจะแพ้ไฟได้แบบไฟบังคับด้วยก็คือคนก็ใส่ Silver wolf ไปซึ่งมันอยู่ตู้เดียวกันนะครับแต่ถ้าศัตรูไม่แพ้ไฟเนี่ยแล้วเหลือแค่มอนเดี่ยวเนี่ยคุณจะไม่สามารถทำให้มีสอง stack ตลอดเวลาได้นะครับฉะนั้นถ้าเป็นมอนเดี่ยวและไม่ได้แพ้ไฟต้องมี Silver wolf ไปช่วยไม่งั้นไม่ได้ครับซึ่ง ulti เวลาที่คุณอัพไปจนถึงเลเวลสิบเนี่ยมันให้ค่าความเร็วห้าสิบหน่วยสอง turn เลยนะครับซึ่งโอ้โหความเร็วคุณจะพอทั้งตี้โดยที่ไม่ต้องทำความเร็วอะไรกันอีกเลยครับยกเว้นเพียงแค่ Astra กับอีกตัวหนึ่งที่ควรจะได้ action ก่อน Astra เท่านั้นเองครับหรือคุณจะไม่สนใจเลยก็ได้ว่า rotate หรือ rotation แรกสุดตอนที่คุณเข้าไปเล่นใน turn แรกนะครับคุณจะกด ulti ไม่ได้ถ้าคุณทิ้งตรงนี้ไปเลยทุกๆ turn คุณก็สามารถกด ulti ได้ตามปกติคุณก็ไม่จำเป็นต้องทำ speed เพื่อนคนอื่นแล้วแต่ขอแค่ให้รู้ไว้ว่า Astra คุณจะไม่สามารถ buff speed ได้ตั้งแต่ turn แรกสุดแค่นั้นเองครับอันนี้ไปตัดสินใจเองนะเพราะว่าถ้าจะให้ถึงเวลาแล้วมีคนอื่นขึ้นมาตีก่อน Astra เนี่ยคุณก็จำเป็นที่จะต้องทำ speed อีกตัวหนึ่งให้มากกว่า Astra ด้วยนั่นเองนะฉะนั้น Astra ก็เลยน่ามีมากๆและควรมีถึง อี สี่ นั่นเองครับโอเคตัว อี หก เนี่ยมันจะช่วยเราในการที่มันจะลดตัว stack ของเราน้อยลงไปอีกหนึ่งนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ซีเรียสครับเพราะว่า key หลักคือ buff speed เพื่อนให้ได้ตลอดเวลาฉะนั้นแค่ อี สี่ ก็หรูหรามากและไอ้นี่โกงเชื่อผมตัวนี้โดนปรับมาเยอะมากนะตั้งแต่ closed beta เพราะแม่งโกงจนไม่รู้จะโกงยังไงแล้วจริงต่อไปคือน้องเซอร์วอลนะครับเซอร์วอลเนี่ยอันนี้ก็ใช้งานดีมากๆอีกตัวหนึ่งแล้วก็เป็นตัวละครที่สามารถกด ulti ได้อภิมหาโค ตระถี่เลยครับเพราะอีโดลอนสองของน้องครับไอ อี สอง น้องเนี่ยการทำงานคือเวลามันติดพรสวรรค์ของเซอร์วัลขึ้นมาจะฟื้นพลังงานสี่หน่วยครับซึ่งพรสวรรค์น้องเนี่ยขอแค่ศัตรูมันติดสถานะช็อตไฟฟ้าน้องจะมีการโจมตีตัวนั้นเพิ่มเติมอีกตัวละครั้งคุณจะตีตัวไหนก็ได้ไอตัวที่มันติดช็อตมันจะโดน damage เพิ่มขึ้นมาเองครับมีสี่ตัวห้าตัวก็โดนทุกตัวครับแต่ตรงนี้เบรกไม่ได้นะครับซึ่งเอาคุณดูคลิปเลยผมตีทีเดียว ulti ผมเกือบเต็มเลยเห็นใช่ปะอันนี้บวกสร้อยพลังงานนะครับถ้ากด skill ก็คือเต็มไปเลยเว้ยเพราะว่าศัตรูมันติดสถานะช็อตไฟฟ้ากันอยู่นั่นเองครับมันเลยทำให้มันแบบพลังงานมันทำให้กด ulti ได้ง่ายมากๆครับเวลาเจอมอนสัก สองสาม ตัวสี่ตัวเนี่ย <gasps> โอ้ฟูบอกเลยแล้วก็จะมีตัว อี หนึ่ง ที่ช่วยเบรกได้เล็กน้อยครับเวลาเราทำการโจมตีมันจะมีไปโดนศัตรูตัวข้างๆเนาะคือมันจะโดนได้หนึ่งตัวนะครับทีนี้ไอ้หนึ่งตัวที่มันโดนเนี้ยมันเบรกได้ด้วยนะครับแต่อันนี้ไม่ให้พลังงานนะผมเช็คแล้วแต่ว่าเบรกได้เหมือนในคลิปที่คุณเห็นแล้วฮะส่วน อี สี่ คือแต่เดิมเนี่ยคุณจะทำให้ศัตรูติดช็อตไฟฟ้าได้คือคุณต้องจ่าย skill เท่านั้นหรือเบรกศัตรูด้วยไฟฟ้ามันก็จะติดช็อตไฟฟ้าขึ้นมาซึ่งต้องบอกก่อนนะ skill กับศัตรูโดนเบรกด้วยไฟฟ้าเนี่ยขึ้นช็อตไฟฟ้าแยกกันนะครับแล้วพอคุณกด ulti เนี่ยคุณก็สามารถต่อระยะเวลาของช็อตไฟฟ้าออกไปได้เนาะซึ่งเดี๋ยวต่อไปเนี้ยพอคุณมี อี สี่ แค่ ulti ก็แปะช็อตไฟฟ้าได้เลยครับมันซ้ำกับตัว skill นะแต่เรื่องเบรกด้วยไฟฟ้าและขึ้นแยกมาช็อตไฟฟ้าอีกอันหนึ่งเนี่ยก็ติดได้ตามปกตินะครับซึ่งมันดีมากนะเพราะว่าน้องใช้ cost สำหรับ ulti เพียงแค่หนึ่งร้อยและพอ ulti น้องมันต่อระยะเวลาช็อตไฟฟ้าได้เนี่ยคุณแค่เบรก monster ด้วยไฟฟ้าไปด้วยเนี่ยมันจะต่อสถานะช็อตไฟฟ้าทั้งสองอันเลยนะครับมันเลยทำให้มันเลี้ยงการช็อตไฟฟ้าที่ศัตรูได้ตลอดเวลาเลยครับอันนี้ดีมากๆนะครับสำหรับการใช้งานและ อี หก ที่จะทำให้น้องทำ damage กับศัตรูที่ติดช็อตไฟฟ้าซึ่งคุณเลี้ยงไว้ตลอดอยู่แล้วแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยใช้เป็นตัวคูณก็คือเหมือนกับคุณได้โบนัสความเสียหายไฟฟ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับฉะนั้นเซอร์วัลเลยกลายเป็นตัวละครที่สามารถกด ulti ได้โคตรบ่อยไม่จำเป็นต้อง spam skill บ่อยมากเพราะว่าถึงเวลาคุณสามารถช็อตไฟฟ้าศัตรูแล้วก็ต่อระยะเวลาได้ด้วย ulti แล้วมันมีพลังงานได้มาเยอะจากตัวอีเดลอนสองนั่นเองนะครับใช้ดีมากเบรกไฟฟ้าดีมากๆครับโดยเฉพาะมันกลุ่มต่อไปจะเป็นพี่ Dan heng นะครับสำหรับพี่แกเนี่ยหลักๆแล้วเราใช้เพื่อลด speed แล้วก็ทำ damage ครับการลด speed เขาสามารถลดง่ายๆด้วยการใช้แค่ skill แล้วก็ลด speed ศัตรูเป็นเวลาสอง turn สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับและจะมีตัว trace ที่ช่วยให้เราได้ความเร็ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn เมื่อเราทำการโจมตีจะโจมตีด้วยอะไรก็ได้นะครับมันเลยทำให้ตัวมันไม่ต้องทำ speed เยอะครับส่วนอีโอลอนเนี่ยผมมองว่า peak จริงๆจะเป็นตัว อี หก เลยนะก็คือทำให้การจ่าย skill ของเราเนี่ยลดได้เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับส่วน อี สี่ ถ้าเราฆ่าศัตรูตายเราจะได้ action ต่อไปเลยทันทีครับไอ้ตรงนี้ต่างกับเซเล่นะเซเล่เนี่ยคุณจะไม่เสีย turn แล้ว buff ก็ยังอยู่หมดแต่ของพี่แกเนี่ยเหมือนตัวเองเสีย turn ไปแล้วแล้วก็ขึ้นมาเป็น turn ใหม่แล้วนั่นเองครับส่วน E อื่นๆผมมองว่าไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรให้มองว่าตัวนี้มีดีอีกทีคือไกลมาก อี หก ครับทีนี้สำหรับตู้ต่อไปผมยังไม่พูดถึงตัวหยุยคงเลยนะครับเพราะว่าตัวหยุยคงเนี่ยข้อมูลยังไม่ได้เข้าใน ตัวเกมให้สามารถดูได้แล้วก็ในโฮโยวิกิก็ยังไม่เข้าในวันที่ผมอัดคลิปนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยมีแจกอยู่แล้วหนึ่งตัวใน patch ต่อไปเขามีประกาศไว้ตั้งแต่ Live Official แล้วนะครับฉะนั้นไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับสำหรับตู้นี้เนี่ยจะมีตัวสี่ดาวอยู่สองตัวตัวแรกก็คือเพล่าซึ่งคุณได้กันมาตั้งแต่ตอนตู้เซเร่แล้วไหมเซเร่กดกันถล่มทลายขนาดนั้นอีเดลอนของน้องส่วนตัวผมไม่ได้รู้สึกว่าจำเป็นต้องมีอะไรแต่ถ้ามีมันช่วยเรื่องทีม comp damage น้ำแข็งได้เยอะเลยครับโดยอันนี้ก็คือตัว อี สี่ ครับซึ่งเวลาใช้ skill แล้วจะมีโอกาสที่ทำให้ความต้านทานน้ำแข็งของศัตรูลดลงอันนี้ดีมากครับผมซึ่งมันจะ combo กับตัว อี สอง คือถ้าเราใช้ skill แล้วลบ effect buff ของศัตรูเนี่ยเราจะได้ความเร็ว สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn ครับแล้วก็ตัว อี หก อาจจะดูเหมือนมี damage แต่ตรงนี้บอกก่อนนะครับไม่ได้ดูดีนักครับคือตรงนี้คุณดูในคลิป footage ละกันครับ slow ให้เห็นแล้วเนาะว่าเวลาทำการโจมตีไปเนี่ยโอเคเวลากด ulti มันโดนหลายตัวมันก็จะติดไอ้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้หลายตัวนะครับแต่ว่ามันไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นครับเพราะว่า damage ที่คุณเห็นอยู่มันก็แค่เพิ่มออกมาอีกหนึ่งฮิตแล้วมันก็เบรกไม่ได้ด้วยฉะนั้นผมเฉยๆมากๆเลยครับมันก็มีแค่ตัว อี สี่ แหละที่ผมมองว่าเอาไปเล่นทีม comp น้ำแข็งแล้วมันใช้งานได้ดีครับโดย combo กับตัวเองที่ใส่ Lightcone อันนี้ที่ทำให้สามารถลด defense ศัตรูได้แล้วมันก็ไม่ได้ซ้อนทับกับการลด defense ของ ulti ของเราด้วยครับคือลดไปสองอันเลยจึงๆแล้วก็จะมีการที่เวลาแค่ใส่เพล่าไปแล้วเพื่อนๆจะสามารถเพิ่มอัตราการสร้างสถานะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยสำหรับทีม comp น้ำแข็งก็คือแช่แข็งนะครับแล้วก็ตัวพรสวรรค์ที่ทำให้เราได้พลังงานได้ง่ายขึ้นเยอะมากๆครับขอแค่ศัตรูติด effect debuff เราก็จะสามารถได้พลังงานเพิ่มเติมเพียงแค่คุณทำการโจมตีมันช่วยเรื่องค่ารีพลังงานเยอะมากน้องก็เลยไม่ได้จ่าย skill บ่อยแล้วครับแทบไม่ได้จ่ายเลยก็ว่าได้ครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือน้องชิงชเวนะครับจะถามว่าทำไมผมไม่อัพซึ่งเดี๋ยวจะอัพขึ้นมาเพราะผมมีจะทำ content นะเนาะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้อัพแต่ว่าไปเช็คมาไปยืมไม่ดีที่เช็คมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวอีเดลอน peak ๆของน้องเลยเนี่ยจะอยู่ที่ตัว อี สี่ ครับคือเวลาเราทำงานใช้ skill นะครับเราจะทำการจั่วไพ่ใช่ไหมครับซึ่งเราจั่วซ้ำได้เรื่อยๆเนาะถ้าจั่วแล้วติดมันจะมีการติด buff ที่ชื่อว่าอูทากิถ้าผมอ่านไม่ผิดนะซึ่งตรงนี้มันมีโอกาสแค่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าติดแล้วของดีเลยครับคือพอมันติดเวลาเราทำการโจมตีในครั้งนั้นๆนะครับคุณจะมีการโจมตีซ้ำไปอีกครั้งหนึ่งเหมือนเดิมเลยครับโดยตรงนี้มันเปลี่ยนให้เป็นโจมตีต่อเนื่องด้วยทำให้คุณสามารถใช้ Lightcone ของพี่จิงเหวียนแล้วโหดมากขึ้นได้เลยครับเพราะว่าการโจมตีเนี้ยใช่มันเป็นการโจมตีปกติแต่ที่ตามมาเหมือนกันเป๊ะๆเลยเนี่ยมันเป็นโจมตีต่อเนื่องครับถ้ามันเป็นแบบไม่เสริมพลังมันก็จะเป็นแบบไม่เสริมพลังเหมือนที่คุณเห็นครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปจั่วไพ่มาแล้วคุณได้ไพ่ตามที่คุณต้องการหรือว่าคุณกด ulti แล้วคุณได้ไพ่มาเนี่ยมันก็จะเป็นการโจมตีแบบเสริมพลังแล้วก็เบิ้ลเสริมพลังเข้าไปให้คุณนั่นเองครับ อี สี่ มันก็เลยดูดีแต่กาชาเหมือนเดิม concept น้องโคตรชัดเจนติดกาชา อี สอง ทำให้เวลาเราจั่วไพ่เนี่ยเราจะได้พลังงานมาถามมันช่วยไหม ไม่หรอกครับมันได้พลังงานน้อย ส่วน อี หนึ่ง ถ้าไม่ตายเราจะแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ได้ดื้อแล้วก็ อี หก เนี่ยเวลาคุณทำการโจมตีปกติแบบเสริมพลังจะช่วยฟื้นฟูแต้ม skill คุณหนึ่งแต้มครับอันเนี้ยก็โอเคที่จะใช้งานครับปัญหาหลักๆของน้องชิงชเวเลยคือน้องจะทำ damage ได้ดีจริงๆเมื่อน้องกด ulti เท่านั้นครับมันทำให้การโจมตีของคุณจะเป็นรูปแบบที่ได้รับ buff มาจากตัวพรสวรรค์อันนี้ครับซึ่งมันจะต้องมีหมากที่มันตรงกันแล้วมันถึงจะได้ buff แล้วมันถึงจะแรงขนาดนั้นหมากมันจะต้องตรงหมดไงซึ่งมันจะมาจากการจั่วไพ่ของเรานั่นแหละครับแต่จั่วไพ่มันจั่วรัวได้แต่มันเสีย skill point นะครับมันเลยทำให้สุดท้ายแล้ว damage คุณเอาตรงๆมันไม่ได้ peak มากขนาดนั้นแล้วก็ตัวมันค่อนข้างพึ่งกาชาระดับหนึ่งแล้วผมก็ยังเล่นไม่คล่องด้วยนะครับฉะนั้นก็เลยแนะนำได้เพียงแค่นี้จากการที่ลองเล่นมาผมค่อนข้างอึดอัดกันท้องประมาณหนึ่งเลยครับเพราะว่าถึงแม้มันจะมีตัว trace ที่จะมาช่วยคุณในเรื่องของการจั่วไพ่ในทุกๆรอบนะครับพอเรากดใช้ skill แล้วมันก็จะไม่เสีย point แต่มันติดได้แค่ครั้งเดียวต่อการต่อสู้เท่านั้นเองครับฉะนั้นตัวชิงชเวผมก็เลยมองว่ามันไม่ได้ peak ขนาดนั้นแล้วก็อีเดลอนมันก็ไม่ได้ peak เท่ากับตู้ที่แล้วก็คือตู้ที่เป็นพี่ Dan heng เซอร์วอลแล้วก็ Astra ตัวโกงฉะนั้นผมเลยแนะนำแล้วก็ให้ภาษีกับตู้สี่ดาวตู้ Silver wolf มากกว่านะครับก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับเรื่องของการแนะนำว่าเฮ้ยคุณจะไปเปิดตู้ไหนดีระหว่าง Silver wolf หรือ Luocha โดยผมจะให้คุณโฟกัสที่สี่ดาวสำหรับตัวคลิปนี้นะครับส่วนเรื่องรายละเอียดก็ลิงก์ที่ description มันจะมีเรื่องสรุป patch ที่จะมีข้อมูลตัวละครห้าดาวอยู่แล้วสำหรับตู้ Lightcone เนี่ยก็มีพูดถึงแล้วในคลิปที่เป็นคลิปพูดถึงตัว Lightcone ของ patch หนึ่งจุดหนึ่ง ลิงก์อยู่ที่ description เช่นเดียวกันครับยังไงก็ไปดูตรงนั้นได้อันนี้แนะนำแบบที่ไม่ได้บอกว่าคุณควรจะกดตู้ไหนนะครับเราเป็นการแนะนำให้คุณดูแล้วตัดสินใจเองว่าเออคุณอยากได้แบบไหนมากกว่าคุณซื้อไอเดียผมไหมถ้าคุณไม่ซื้อก็ไม่จำเป็นต้องคิดในแบบที่ผมคิดนะครับเรามีสิทธิเสรีในการเลือกตามความชอบตัวเองและผมไม่ได้บังคับให้ใครเปิดตามที่ผมแนะนำฉะนั้นดูว่ามันเหมาะสมกับสิ่งที่คุณเล่นอยู่ไหมแล้วคุณ happy กับมันไหมถ้าไม่ก็ไม่จำเป็นต้องนำไปใช้ตามครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายกด sub ด้วยนะ